Segala puji bagi Allah Ta'ala. Segala puji บรรดาการสรรเสริญ บรรดาการสรรเสริญ อัลฮัมดุลิลละห์นั่นแหละ ทั้งหมดเลยเนี่ย นะ เวลาใส่อะลิฟลามอันเขาเรียกลิลอิสติกรอคุมหมดเลย เขาเลยใช้สำนวนว่า segala puji การสรรเสริญทั้งมวลนั้น bagi Allah Ta'ala bagi นี่ลิตัมลีกลิลมิลก เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับอัลลอฮ์คือเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้การสรรเสริญเนี่ยมันมีหลายประเภท นะ มีทั้งหมดเขาแบ่งประเภทของการสรรเสริญแบ่งออกเป็น4ประเภท ประเภทที่หนึ่งจดไว้เนี่ยมีที่ว่างเยอะแยะก็จดไป นะ ดับบิทู อิลมะกุมบิลกิตาบะห์ บันทึกหรือทำให้ความรู้ของพวกท่านทั้งหลายมันอยู่อย่างมั่นคงโดยการเขียนการบันทึก ที่จำเนี่ยบางทีเดี๋ยวลืม ขี้เกียจบันทึกแล้วก็ลืมนะ หลังมาเปิดดู แต่มันไม่ตกน้ำซะก่อนนะ Pertama, puji qadim bagi qadim. Puji qadim bagi qadim. การสรรเสริญที่เป็นกอดีม สำหรับกอดีม กอดีมสรรเสริญกอดีม ยังไง Seperti puji Allah akan dirinya เช่น อัลลอฮ์ทรงสรรเสริญพระองค์เอง อัลลอฮ์นะกอดีม สรรเสริญอะไรสรรเสริญสิ่งที่เป็นกอดีมก็คือพระองค์เองก็คือดาตของพระองค์ใช่หรือเปล่า นี่เรียก puji qadim bagi qadim อย่างที่อัลลอฮ์ทรงดำรัสว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ชมใครเลยเด็ก ชมพระองค์เองอะเด็ก ร็อบบิลอาลามีนพระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาลและสรรพสิ่งทั้งปวง สอง Puji qadim bagi yang hadith yang baharu เนี่ย Puji qadim การสรรเสริญของกอดีมก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา bagi yang hadith สำหรับสิ่งซึ่งเป็นของใหม่ อัลลอฮ์สรรเสริญสิ่งที่เป็นมัคลุก Seperti puji Allah akan setengah awliyanya เช่นการที่อัลลอฮ์ทรงสรรเสริญบรรดาผู้เป็นที่รักบางคนของพระองค์ นะเช่น พระองค์ทรงบอกว่า นิอมัลอับดุอินนะฮูอาวาบ อายุบเนี่ยนบีอายุบอะลัยฮิสสลามหรือโยบเนี่ย นะโยบ คือโยบนี่ในภาษาของคัมภีร์ไบเบิลนะ ส่วนโยบเนี่ยโยบเนี่ย อันนี้สำเนียงใต้ นะสำเนียงใต้ในโยบในมาดในโซบเนี่ยชื่อเขาไม่ได้ยูซุฟในโยโซในโซบ คนใต้ นะสำเนียงใต้ อโยบโยบเนี่ย โยบก็คืออายุ ในสำเนียงของพระคริสตธรรมคัมภีร์ นะ อัลลอฮ์บอกว่านบีอายุบนิอมัลอับดุอินนะฮูอาวาบ พระองค์เนี่ย ท่านนบีอายุบเนี่ยเป็นไงนิอมัลอับดุเป็นบ่าวที่ดีเหลือเกินอินนะฮูอาวาบเขาเป็นบุคคลที่กลับเนื้อกลับตัวเตาบัตตัวอย่างมาก นี่อัลลอฮ์ชมใคร อัลลอฮ์ชมนบีอายุบซึ่งเป็นมัคโลกของอัลลอฮ์ นี่เขาเรียกกอดีมบะกี อย่างฮะดีษ สาม puji hadith bagi hadith การ สรรเสริญของสิ่งที่เป็นของใหม่ สำหรับสิ่งที่เป็นของใหม่เช่นเดียวกัน นึกออกไหม ก็เราชมกันเองไง ก็เราชมกันเองเนี่ย เราทั้งคู่เลยเป็นของใหม่ด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยนี่ประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ก็เรียก puji hadith bagi qadim การสรรเสริญของสิ่งที่เป็นของใหม่ สำหรับสิ่งที่เป็น เดิมก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะก็คือการที่เราเนี่ยสรรเสริญต่ออัลลอฮฺ นะฮ์มะดูฮู เราสรรเสริญต่ออัลลอฮฺ นะ ซึ่งไอการสรรเสริญทั้งหมดเนี่ย ย้อนกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสี่ประเภทของคำว่า puji bagi อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา